ครับเมื่อรู้จักอุปกรณ์ไปแล้วมารู้จักการดำกันเลยครับ การดำปลาแบบที่ พวกผมพวกเราใช้กัน เป็นการดำแบบ free dive ครับ คือเราจะดำตัวเปล่าไม่มีถังออกซิเจน ช่วยหายใจใต้น้ำครับเราใช้การกลั้นหายใจใต้น้ำ ต่อหนึ่งอึดที่เราดำลงไป การดำมันมีสองลักษณะใหญ่ๆครับ หนึ่ง การดำแบบดำดำไหล สองดำแบบดำซุ่ม การดำไหล คือการดำเคลื่อนที่ออกไปด้านหน้าการดำเคลื่อนที่ไปแล้วก็ใช้ การมองหาตัวปลา ดำเคลื่อนที่ออกไปเรื่อย การดำไหลหมายที่เหมาะคือหมายที่น้ำใสพอสมควร สามารถมองเห็นได้ไกลครับ แต่สำหรับตัวผมเลย ผมชอบใช้วิธีการดำไหลกับ การดำกลางคืนครับเพราะว่าปลากลางคืนเราจะดำเข้าหาตัวปลา ปลาจะอยู่กับที่ส่วนมากที่เจอนะครับ ส่วนฉมวกที่ผมใช้กลางคืนก็จะมีหลายแบบครับทั้งปืนทั้งแบบ ทั้งแบบลูกปล่อยทั้งแบบลูกติดลำกล้องแล้วแต่หมายครับ